กองการศึกษากองบัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ แนะนำขั้นตอนการสอบสัมภาษณ์ผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคต วปอ.บอ. วันที่ 15 มกราคม 2567 รายงานตัวห้องบัณฑิตวิทยาลัย 1 สปท.วันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 รายงานตัวณชั้น 2 อาคารอเนกประสงค์วปอ.
อันนี้ห้องพักคอยรอเข้ารับการสัมภาษณ์ค่ะ ห้องสัมภาษณ์เลี้ยวขวาทางนี้ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญไปที่บันไดชั้นหนึ่งได้เลยครับ ขออนุญาตเชิญเข้าสัมภาษณ์ได้เลยครับ เข้าจริงเลย เชิญตรงนี้นะครับ
ขอเชิญนั่งประจำที่นะคะ ขอให้แนะนำชื่อและนามสกุลนะคะเฉพาะชื่อนามสกุล
ผมร้อยเอกฉัตรชัย ปาจริยานนท์ครับ
ค่ะก็ขอเรียนให้ทราบรายละเอียดการสัมภาษณ์นะคะเราจะมีการสัมภาษณ์สองคำถามด้วยกันคำถามแรกค่ะจะเป็นคำถามบังคับใช้เวลา5 นาทีนะคะโดยที่เราจะ มีคำถามขึ้นที่หน้าจอด้านซ้ายมือนะคะของผู้รับการสัมภาษณ์แล้วก็จะมีเวลาที่ให้สัมภาษณ์ด้วยลำดับแรกขอหยิบคำถามในกล่องสีเขียว
ในหมายเลข2ครับ
คำถามเลข2นะคะก็
เมื่อเข้าสู่ห้องสอบใช้เวลาคนละ 15 นาที โดยมีการจับเวลาที่หน้าจอทีวีผู้สัมภาษณ์แนะนำตัวชื่อนามสกุลตำแหน่งสังกัดไม่เกิน 1 นาที กรรมการถามคำถาม2ข้อเวลาตอบข้อละ 5 นาที หากเกินกำหนดเวลากรรมการจะกดกริ่งหรือยกป้ายเตือนให้ทราบ ตอบคำถามเพิ่มเติมจากกรรมการถ้ามี